ฉลองครบรอบแต่งงาน ดินเนอร์ล่องเรือชมวิวเจ้าพระยากัน เรามาขึ้นเรือที่ไอคอนสยาม เรือที่เราจะขึ้นวันนี้เป็นเรือใหม่เรือยูนิคอร์นครูซเขาจะมี สอง ชั้น ชั้นหนึ่งจะเป็นห้องแอร์ติดกระจก ส่วนชั้น สองเนี่ยจะเป็นแบบ open air ลืมบอกว่าเราจองผ่านบีกู๊ดไทม์มาจ้า เข้ามาถึงสายกินแบบเราก็พุ่งไปที่โซนอาหารเลย บนเรือเนี่ยก็จะมีอาหารบุฟเฟ่ต์นานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอนดิบ ซูชิเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะเลย กุ้งแม่น้ำหอยชิลีตัวใหญ่มาก น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเขาเด็ดจริงๆ นอกจากเนี้ยก็ยังมีอาหารไทย ขนมหวาน สายเครื่องดื่มก็มีนะเผื่อคอแห้งกัน นั่งเรือไปดินเนอร์ไปคือ enjoy มากๆ ระหว่างทางคือวิวสวยสุดๆ เราก็จะผ่านหลายจุดเลยไม่ว่าจะเป็นวัดอรุณ สะพานพระรามแปด วัดพระแก้ว สะพานพุทธ ได้เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางคืนเนี่ยก็สวยไปอีกแบบนะ บนเรือก็จะมีดนตรีและการแสดงให้ชมตลอดทาง เป็น anniversary ที่มีความสุขมากเลยจ้า แล้วช่วงเนี้ยเขามีโปรพิเศษเพียงทักไลน์บีกู๊ดไทม์แล้วแจ้งแอดมินว่ามาจากช่องแม่จอยเนี่ย เขาจะมีโปรพิเศษรีบทักกันเลยนะ